ขับจากบ้านนาบ่อนแมนบ้านซอกทางพี่น้องนี่แหละบรรยากาศโซนนาบทพี่น้องเลย ไปดีพี่น้องวัดสุกูวเนาะตอนนี้บาสอนอยู่ที่บ้านนาบ่อนเมืองไซบูทองทีนี้กำลังจะเดินทางเข้าไปทางโวเมืองไกยบ้านนาน้อยมาแล้วบ้านนาบ่อนต่อไปแมนบ้านโพนสะอาดวิวทิวทัศน์ธรรมชาติงามหลายพี่น้องบ้านนาบ่อน แต่ว่าลมแห้งขับรถไว้กับวได้พี่เ้องรถสิล้มแล้วเขตนี้จะเป็นเขตที่มีลมแห้งอยู่แล้วยามตะููหนาวเหยบุรพา,าใส่บุอรองหน้ากายราะว่ามีผู้พาหลายอ้อ ขัดจ,จากบ้านนาบ่อนแม่นบ้านซอกทางพี่น้องยังบอแม่นโทนสะอาดเชื่อนอ้บ้านซอกทางก่อนบ้านนี้กังหามเนาะติดกับปู่เผาเพื่อนติดตามพับซ้อมเบิง้งบรรยากาศสำกันเนาะพี่น้องลมแห้งพอดว้าวหมได้พี่น้องเลย จากบ้านซอกทางจะแมนบ้านานานบุคอมีบ้านหลายพี่น้องไอ้ห้างๆกันไกลสิฮอดโตเมืองใสซบวดรทองแล้วอีกจกน้อยนึง รนหนทางดีขนาดเนาะจนปูยางจนพ่อโตเมืองพี่น้อง lài hơn thân có chế bố hết nhảy vào bàn đai nó, hơn may thang mốt kiểu thang mốt rồi. ทีไหมเอาถามเนี่ยังไกลบอไปไช่บัวทองเนี่ยไปไช่บัวทองยังไกลบอฮอดบัชาวลัก่ะฮอดบออ้ายังไกลแล้วจ้ะบ้านเขาชนเผาอย่างชนเผาผบุถัยบอโอเราชนเผ่ามากองโอ้ขอบใจขอบใจ เขามากองมาแมนภูไทพี่น้องบ้านนาโนมีผูเขาเห็นภูนพร้อมเนาะบ้านเนี่ยเหลี่นาสายบ้านสองของเพื่อนพี่น้องเลยขากเาหลีสอนจะบนได้ลงไปยางเลาะเนาะ เมืองไซบัวทองก็ถือว่าเป็นเมืองที่สวยสดงดงามเนาะยังเป็นธรรมศาสตร์ยังอุรมสมบูรณ์บ่อนี้แห่งงามธรรมศาสตร์บ้านนานก างนี้พิ่นจะเลี้ยงงวัวปล่อยงวัวมาเลีเ้ยมยาเลี้ยมต่อเฟืองยอดบ้านพ่นสะอาดแล้ว ในละชุดในละชุดเพิ่นจะใส่คันคู่กลางทางเลยเพื่อบาให้อันรณารถแรนไว้เนะี่เห็นบ่าใส่คู่กลางทางไว้เพราะว่าจะมีจะมัน,จะม,นจะมีพวกหนึ่งที่ว่ามักซิ่งมักแรนรถไวนะ้เนาะก็เลยเใ็ดคู่กลางทางไว้ นสะอาดบ้านใหญ่พอสมควรวเป็นตาหน้าเชียวเนาะพี่น้องเลยเมืองไสบัวททองกองเข่าใหญ่ กระแมน,น,น,นชิปภาพบรรยากาศเขาสอนภาพพี่น้องรอเกี่ยวสนอบดเราเมืองไซบัวทองเนาะตั้งแต่บ้านนาบอนออดบ้านซอกทางบ้านนานกแล้วก็บ้านพลสะอาดอ๋ออนี้ขอพี่ชิปนี่ไว้สำนีก,ก่อนเนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะสำหรับชิปนี้สบายดียมาดูดตลกอยากมีผัวก่อ